สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูลของ Angelina นะครับ ก็มาเริ่มดูกันเลยนะ โมดูลจะเพิ่มค่า Max HP ขึ้น 90 หน่วยนะครับ ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 35 หน่วย และทำให้ติด slow นานขึ้นนะครับ จากเดิมจะเขียนว่า short time คือ ติด slow แป๊บเดียวนะครับ เพิ่มมาเป็น moderate ก็คือเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะมาดูกันที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกนะครับก็จะ มี2 mission mission แรกนะครับให้ Angelina เนี่ยจัดการกับศัตรูให้ครบ 7 ตัวนะครับ 5 รอบ ก็ต้องลงด่าน 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ mission ที่2นะครับให้ลงด่าน 4-4 โดยที่ Angelina เนี่ย จะต้องลงคู่กับ Specialist อีก 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวละครที่ลงด่านนี้ได้มีแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นก็คือ Angelina ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ Specialist อีก 2 ตัว ห้ามใช้นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะ tricky นิดนึง ค่อนข้างจะ ต้อง ใช้ ลูกเล่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ด่าน 4-4 ครับผม มาที่ด่าน 4-4 นะครับ ก็ ด่านนี้จะเน้นลง อิฐบล็อกนะครับ ตัวละครที่ใช้จะมีตามนี้ครับ ผมแนะนำให้เอาชอเนี่ยต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าเอามาบูลลี่บอสนะครับ แล้วก็เจียเนี่ยเอามาเพราะว่า ฮิวตัวเองได้นะครับ เพราะมันต้องมายืนกลางดงบอล โดยที่เจียต้องรับ damage จากตัวที่ยิงไกลด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง มาถึงให้ลงอิฐบล็อกก่อนเลยนะครับ
みんな、
ให้ลงตาม
くれぐれも気をつけて。
เดี๋ยวลงตามผมไปแล้วกันนะครับ มันต้องลงทั้งหมด
こちらに火が来ます。皆さん準備してください。
5 จุดใช่ป่ะถ้านับไม่ผิด ตรงนี้ ไอ้6จุดเดี๋ยว นับผิดเฉย นี้นะครับ ก็ ทางซ้ายตรงนี้ ลืมเร่ง เวลาอีกแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวที่ Angelina จะวางไว้ตรงนี้ นะครับ ตรงกลางเลย แต่พวกนี้เดี๋ยวมันจะตายไปเองนะครับ ก็ปล่อยไป แล้วก็ลงชอก่อนครับ ตำแหน่งนี้หันลงนะ หันลงเท่านั้นนะครับ ใช้ skill 1นะครับลืมบอกว่า Angelina เอา skill 3มานะครับ ตรงนี้ถ้าไอ้2ตัวนี้เข้าระยะนะครับ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ
オッケー。
กดใช้นะครับ skill
舞う感覚味わってみない？
เคลียร์ไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นเอาเจียลงนะครับ
やってみましょう。
ถ้าปล่อยให้ Angelina โดน damage ตรงๆคนเดียวนะครับ ก็คือแตกแน่นอนนะครับ ตัวนางบางมากๆนะ ก็เท่านี้ครับ ตรงนี้ปล่อยรอให้บอสมันตายก่อนนะครับ เราจะยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ที่เหลือเป็น auto ทั้งหมดนะครับ เนี่ย มันจะโดนผลักออกมาแล้วมันก็ต้องวิ่งวนมาด่านนี้ขึ้นชื่อว่าการบูลลี่บอสนะครับ ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นกันนะ แล้วก็ mission 1 สามารถทำในด่านนี้ได้นะครับ
どいたどいた。うん？
ก็เอามาลงอย่างเงี้ยวนไปครบให้ครบ5รอบนะครับ
いるな。
ตรงนี้ พอเริ่มมาเยอะนะครับ ประมาณนี้กดใช้ skill ครับผม แต่ก็โน้ตนิดหนึ่งว่า Angelina ผมเนี่ย เป็น skill ระดับ M3 นะครับ เพราะงั้นผมคิดว่า ความเร็วใน cooldown ของ skill เนี่ยอาจ จะเร็วกว่าคน อาจจะเร็วกว่าเยอะคนที่มี skill level 7อะไรเงี้ย อันนี้ตัวแดงเริ่มเข้ามาตรงนี้กดใช้ skill ครับ
舞う感覚味わってみない？
ไอพี่ขวานเนี่ยพี่คอนหรือพี่ขวานเนี่ย เมื่อกี้เข้ามาระยะนี้ก็กดใช้ skill อาจจะต้องลองปรับใช้ดูนะครับ เพราะว่า ไอ skill level ไม่เท่ากันผมว่าจังหวะน่าจะต่างกัน แต่ก็ของผมจะเป็น run ประมาณนี้นะครับก็จบลงแล้วครับ
消化は完了しました。いつでも撤収できます。
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ